ประกาศเลิกสามี CEO สาวสวย แบรนด์ดังได้ออกมาโพสต์ข้อความประกาศเลิกกับสามีลั่นถามตัวเองตลอดว่าฉันผิดอะไรจากนี้ไปเหลือแค่สถานะพ่อแม่ แอน รุจิราสาวสวย CEO ได้ออกมาโพสต์ข้อความประกาศเลิกรากับด้านสามีผ่าน Facebook ติทิวรเดสเดระบุว่า 9 ปีที่ผ่านมาฉันคิดว่าฉันทำหน้าที่ภรรยา ได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว ฉันเป็นเด็กต่างจังหวัดเคยบ้านไม่มีเงิน พอสร้างตัวได้ก็พยายามทำทุกอย่าง ให้เราเติบโตอย่างสวยงามในแบบที่ควรจะเป็น ฉันใช้ชีวิตแบบบ้านๆได้เที่ยวงานวัด ดูหมอลำกินน้ำพริกกระปิส้มตำปลาร้าแกงหน่อไม้ได้ พอมีเงินใช้ชีวิตหรูกินของแพงโอมากาเสะ อาหารญี่ปุ่นของแพงจิบไวน์ฉันปรับตัวเข้ากับสังคมได้ง่าย และมีความสุขกับทุกบทบาท ไม่ว่าจะบ้านๆหรือออกงานสังคม ฉันอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้ใหญ่เสมอ ลูกฉันก็ดูแลใส่ใจแม้ว่างานจะเยอะขนาดไหน หน้าที่แม่ไม่เคยขาด งานก็ทำเต็มที่รับผิดชอบในฐานะผู้นำต่อผู้คนมากมายที่ทำงานกับฉัน และพวกเขารู้ว่าฉันเป็นผู้นำที่แตกต่าง ทำทุกอย่างชัดเจนเสมอ หน้าตาฉันก็ไม่ได้แย่ ด้านความสัมพันธ์ส่วนตัวก็พัฒนา ชอบเรียนรู้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ฉันรับฟังปัญหา พร้อมแก้ไข และกล้าตัดสินใจ บางครั้งฉันก็อยากอ่อนแออยากอ้อนบ้าง ก็อยากทำตัวน่ารักบ้าง support ดูแลเธอและครอบครัว ถ้าฉันทำผิดพลาดอะไรแค่คุยเปิดใจ มีอะไรก็บอกมันง่ายนิดเดียว ฉันไม่คิดว่าจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อใคร ฉันชอบพัฒนาตัวเองเพื่อตัวเองและเห็นตัวเองดีขึ้น ที่ผ่านมาฉันทำดีที่สุดแล้ว ฉันถามตัวเองว่าผิดอะไรอยู่เสมอ การที่เธอทำแบบนี้มันไม่ใช่ปัญหาของฉันอีกต่อไป ฉันไม่ต้องโทษตัวเองว่าพลาดอะไรไป บกพร่องในหน้าที่ภรรยาตรงไหน ต่อไปนี้มันคือปัญหาของเธอคนเดียวเท่านั้น ฉันขออโหสิกรรมให้เธอ เราจะยังเหลือแค่สถานะพ่อแม่ เพราะเราไม่มีทางกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้ว